สำหรับหลาย ๆ ท่านที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอฉีดวัคซีนกันนะคะ ตอนนี้บอกก่อนว่าไม่รับ Walk in ค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเปิดจองฉีดวัคซีนโควิด-19 ผ่าน 4 เครือข่ายมือถือและ 3 ช่องทาง ดีเดย์วันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับ กสทช.และ 4 เครือข่ายมือถือ เปิดให้ประชาชนจองฉีดวัคซีนโควิด สถานีกลางบางซื่อ ผ่านเว็บไซต์ call center และหน้าร้านค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่มีการรับ Walk in วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ พร้อมด้วยผู้แทนให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ 4 บริษัท ก็คือ AIS True Dtac และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT แถลงความร่วมมือในการให้บริการฉีดวัคซีน ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เบื้องต้นจะให้ฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ประกอบอาชีพขนส่งสาธารณะ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงของกระทรวงคมนาคม และก็ขยายการฉีดวัคซีนแก่องค์กร หน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ กสทช.และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทั้ง 4 แห่ง จะเพิ่มบริการรับนัดล่วงหน้า และกระจายจำนวนผู้มารับบริการตามช่วงเวลาต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อแก้ปัญหาการจองฉีดวัคซีนของประชาชน ถือว่าเป็น Big Step เพื่อผลักดันวาระแห่งชาติ การระดมฉีดวัคซีนให้สำเร็จโดยเร็วค่ะ นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ ระบุว่า ระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2564 เป็นการทดสอบระบบในการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกอบอาชีพขนส่งสาธารณะที่ลงทะเบียนผ่านกระทรวงคมนาคม ได้แก่ คนขับแท็กซี่ ขสมก. วินมอเตอร์ไซค์ ไม่มีการรับกลุ่ม Walk in โดยในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเปิดการลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไป ผ่าน 4 ค่ายมือถือ ผ่านเว็บไซต์ call center และหน้าร้าน จะเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 30 มิถุนายน ค่ายมือถือจะจัดบุคลากรเข้ามาอำนวยความสะดวก และเพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริเวณจุดฉีดวัคซีนด้วยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะคะ ที่รอคอยการฉีดวัคซีน แต่คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้ออะไร